เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้เหรอ อันนี้อันใหม่นะเนี่ย อันนี้อันใหม่ ก็คือจะเริ่มต้นด้วย Tactician Cloud ลองของใหม่ มันมันมันแปลกประหลาดยังไงอะ อ่ะแล้วแม่งได้ด้วย ผมแค่ถามว่ามันแปลกประหลาดยังไง แค่คุณลงเพิ่มตัวละครเพิ่มได้ตัวหนึ่ง มันไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ความน่าตื่นเต้นมันอยู่ไหนฮะ ลงตัวละครเพิ่มได้เนี่ย จริงๆจริงๆอันนี้ถ้าจะให้สนุกใช่ปะให้ตะหลิวสองอัน บอกเลยเกมพังอันเนี้ย ถ้าให้ตะหลิวสองอันอะแม่งก็ไปนั่งแปลงสายกัน แปลง เค ดี เอ แปลง Pentakill แปลง True Damage แปลง Heartsteel แปลง แปดบิตเนี่ย ผมบอกเลยนะมันๆอะถ้าเปลี่ยนเป็นตะหลิวสองอันความตื่นเต้นบวกร้อยเออดิแปลงกันบ้าละห่ำอะ Going long much อยากได้ level up วะ much of pro เหรอ ผมชอบ going long นะถามว่าผมชอบอะไร มาแล้วโปรมันก็โลนะ หรือเราไปโลสามบาทอะไรมันปั่นเล่น โอเค ผมผมไปหาโลปันโลปันปั่นเล่นดีกว่า
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ไปหาแบบเนี่ย ไออามูมูอะไรพวกนั้นอะขวาเล่นลาปิด ขวาไม่ชอบอ่ะมันเก่ง late game กว่าจะเก่ง ใช่ไหมปื้ม
จะบอกแค่ว่ารัก พี่วันนี้ผมเล่นพังสิ่งที่ผมเจอคืออะไร
ไม่บอก
เอ็ดเลียวฮาร์ดสติล
ถ้าบอกปื้มก็จะรู้
และโลอีกสี่รอบผมได้อะไร
พี่ก็เลยไม่บอก
ผมก็ได้เอ็ดเลียวบิ๊กช็อตเอ็ดเลียวมันลูกรักผมว่ะ ไอ้นอน
ไม่ ไม่ชอบ
แต่ผมตีบอสสลามตายนะ
ไม่ชอบ
บนแมส
ไม่ต้องมาจับ
บนเนต ไม่ชอบ
ไม่จับ
อีอืออือเอ๊ะเอ๊ะ
อยากเห็นเซต damage เหรอ เออ
เซตไหนอะ
เซตโตะไง พี่เอามัดออฟโปรเกสมาไง
อ๋อ
มันมัน roll สามบาทหรือไม่ก็สองบาท reroll ได้
โครงกระดูกมันเยอะจังวะ เอ๊ะโซโล่ครับ
โห level up กูเอามัดออฟมากูจะไปสู้อะไรกับ level up ไอ้แว่นเป็น augment ขั้วตรงข้ามนะครับ มัดออฟกับ level up
เฮ้ยมันไปด้วยกันได้พี่แค่ยึดติดปะ
มีใครอะไรมามั่งวะ สามเหลี่ยม เงิน going long level up โยกหน้ามาเป็น
แบบมีคนเดียว
member อุ้ย ใครโยกเนอร์มาเป็น member
สวัสดีค่ะ อุ้ย
เอ้ยผมหลอนมาผมจะซื้ออะไรวะ ผมต้องซื้อเซตอันนี้เหรอ เอ้ยไม่ดิ เอ้ยผมมีเอ็กโคสองตัวไงคนดู แล้วเซตโจโจ้ซูเปอร์แฟนแม่งได้อะไรวะเนี่ย ได้ Steal Fast Hard เฮียโคตรโง่เลยสัตว์ level up กับมัดออฟลูกศรขึ้นเหมือนกันครับ ลูกศรชี้ขึ้นเหมือนกันครับฟู่
ผมก็ลูกศรชี้ขึ้นนะมันบอกว่าตันเลเวลเจ็ดอาร์เมนนี้ที่ไรนะผมหยิบแบบโดยไม่คิดอะ
ผมได้อาร์เจลสตาร์แล้วคนดู อ่า เดี๋ยวเราไป ผมว่าผมไปลุ้นสามบาทแรกที่เป็น headline แล้วกัน เคลเฮ้ยเนี่ยเคลเล่นเอ้ยเคลเคลไงเคลเอ็ดหลอดเลยนะคุณดูมีคุณซูด้วยนะ
จัดไปดิพี่ชายของดีเคลอะ แบกได้ยัน late game อะ
คนดูเคลเอ็ดหลอดเลยนะใช่ผมผมเพราะผมเพราะผมไปผม commit
แล้วก็ใส่เอ่อไอ้นี้ให้มันอีกรอบเอ่อ Rapid Fire อันนี้ผมพูดจริงพี่ผมไม่ได้พูดเล่นผมพูดเล่นเคลธรรมชาติ
win con เราคือโมเดไคกับเคลเคล
ยอริกสามดาว
headline มันจะได้ไอ้นี่นะ Attack Speed แต่ผมลืมลงเอ็ดหลอด ยกเว้นสามบาทมันเป็น headline ตัวที่เราอยากเล่นนะเดี๋ยวเราก็ไปนี่คู่กันเอ่ออันนี้เกินอ่ะเพื่อนคนดูบอกสอนเล่นพังหน่อยครับปู้
มันเล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ๊ยนี่สัตว์
เล่นไปเถอะเหมือนดวงดารา
คนมาเล่นใหม่เขาจะรู้อยากรู้เขาจะรู้จักไงดวงดารา
ไม่อะนักพากย์ยังพากย์ Force of Nature อยู่เลยทำไมอะ
ไม่นะภาคเขาภาคโชเซน
เอ้ยเขาแหม Force of Nature ก็ไม่ต่างกันหรอก
ผม ผมตี ผมตีเคนเนนชาติไหนตาย
นักต่อยในตำนาน
เฮ้ยมึง nerf เคนเนนจริงจังดิ เครียดอะไรออด
ไม่มันอาจจะเก่งแค่ต้นเกมหรือเปล่าพี่
เลยอวย
ต่อให้ได้หนึ่งดาวก็เก่งแบกยันเวลเวลสิบได้เลยอ่ะ
คนดูเคียวกากว่ะผมผมรอเปลี่ยนเลย เธอหน้าเราเวลหกเลยใช่ปะผมขายเคียวแม่งเลยไม่เล่นละเฮียกาก
มันไม่กล่าวเพื่อมันเรวัวเก่ง
เรามีอาร์คแองอะ เลเลเวลหกเลเวลหกเรามีโอกาสเจอตัวสามบาทอะ
ปิ้ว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 ตึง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 
เชีย คาตาคันที่
เฮ้ย
อะไรนะเพิ่ม
ไปสิพี่ชาย
อะไรนะ
ไปสิพี่ชายไปตามทางของเจ้าอ่ะ
โคตรโง่เลยคาตาคันที่
เฮ้ย โง่ตรงไหน
ไม่รู้ว่า โง่อย่างจัด เราเลเวลเจ็ดตอนไหนวะเลเวลเจ็ดตอนวูฟมั้งตายก่อนนะเนี่ยโอโอเคผมเห็นความต่างอันนี้แล้วที่ได้แท็กอะเอ่ออะไรที่เลเวลช้ากากหมด เพื่อมันมีประตูใหม่ประตูให้แท็กพิเชนคาว
ไม่ให้แท็กนี่คือให้มาเลยตั้งแต่เวลแรกอะเหรอ
เออให้ทุกคน
ผมไม่หยิบอะคนหนึ่งอะไม่ใช่ปกติผมจะได้มาอยู่แล้วไงแล้วถ้าคนอื่นได้มันก็เก่งเท่าผมอะดิ
เชียเคิร์ดคาวปื้มพี่มีแท็กแล้วพี่ก็เคิร์ดคาวอีกอันผมอยากโยนคนดูนี่แน่เคิร์ดคาว
เฮ้ยค่ะฮะ พี่ยังได้มาฝ่ายสามตัวเลยนะ
เอ้ลูลูอีกแล้วว่า เออ แล้วผมก็แค่เล่น Jazz ป่ะ Jazz ซุปป้า
แจ๊สซูเปอร์
แพ้ทีตัวขาดแพ้ทีตัวผมระเบิดอ่ะ ผมมีตัวละครกับตัวเวลหกเจ็ดแปดเก้าผมมีเก้าตัวแล้ว ไอ้แค่ลูลูลูเสิร์กได้มาเป็นไฮเปอร์คอม ได้มาเป็นสเปลวิฟยังไม่โกรธเลยไม่รู้กูจะโกรธอะไรก่อนเวลเจ็ดเหมือนเวลสิบตอนนี้อะไรที่ที่ไม่เข้า trait มั่งผมต้องหาไคสะใช่ไหมไคสะจะได้บิ๊กช็อตโอ้เดี๋ยวเราพื้น เค ดี เอ แม่ง
อีกแล้วเหรอ
เพิ่มรู้ว่าพื้น เค ดี เอ มันเป็นยังไง
โอ้โหผมรู้กองเป็นก้อนขี้อ่ะ หรือไม่ก็เฉียงเป็นไอ้เฉียงอะยังรับได้หรือไม่ไอ้กระจายไอ้เหี้ยมาก
เฉียงมันดีสุดแล้วอันนี้มันยืนกองกองมันจะมีมันจะมีอยู่สามกองกองซ้ายกองขวากองกลาง
เฮ้ยผมชอบไอ้อันนี้ กองกลางผมชอบนะกองกลางที่ไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมนะแต่เป็นแบบว่าเหมือนรูปตัวโอเมก้าความด้านอะ
พี่ไม่ชอบสักอัน มีแค่เฉียงที่กูชอบที่สุด
เฉียงผม ก็โอเคสุดนะผมรู้พี่ชอบอะไรอันกระจายกระจาย
ใจแม่งเลยละครผมเยอะมาก ผมต้องโลลูลูอีกแล้วเหรอแต่ลูลูบิวนี้แรงมากเลยนะมีตัดฮิลมีอาร์คแอง แล้วก็โชจินจากซูป้าหยิบลูลูนะ ก็ทำไททันเอ็กโคได้ ผมต้องพยายามปั้นเอ็กโคกับลูลูอ่ะเหมือนเดิมอ่ะภาพเดิมก็ยิง Spellweave แค่สามก็ได้ไม่เป็นไร
ภาพเดิมยังคงเชนจับ
ผมต้องเติม trait เยอะๆอ่ะ เติมอะไรได้อีกคนดูเติมแดสเลอร์เติมบิ๊กช็อต
My fans are the reason.
เฮ้ยซุปป้าลงเลขหนึ่งนี่หว่าไอหมอนี่มีประโยชน์อะไรกับเรานะลาปิดไม่มีใช่ไหม งั้นผมลงซุปป้าสี่ เพื่อให้ลูลูนั้น healing ขึ้นผมมีตังโลละ บูทสอง อ่าเวลหน้าลงนามิได้นะครับเพื่อเติมเดซเลอร์เนี่ยเราเติมเดซเลอร์เติมโมเชอร์นะเติมได้โมเชอร์ต้องเติมใครเก่งๆป๊อปปี้ไงป๊อปปี้ได้อีโมป่ะไม่ได้ไม่มีผมจะเติม trait เยอะๆเพราะว่าเราเอาอันนี้มามันต้องเล่นกับเล่นกับ Jazz อยู่แล้วนะ เออเคิร์ดคาวอะเล่นกับ Jazz ตึงสุดทำไงก็ได้ให้ให้ trait ด้านข้างเยอะที่สุดถ้าตอนนี้มีง่ายสุดคือโมเชอร์กับเดซเลอร์โมเชอร์เดซเลอร์บิ๊กช็อตบิ๊กช็อตคือใครบิ๊กช็อตคือใครสะ เซตไงได้บุยเซอร์อ๋อเออว่ะเออเซตตัวเดียวได้สองอย่างเลยนี่ว่ะเซตได้บุยเซอร์ได้โมเชอร์ด้วยฮะเซตได้บุยเซอร์กับใครกูมีบุยเซอร์ในนี้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าอาจจะมีเซตอาจจะอ่ะถ้าพี่ไม่รู้ขาดอะไรก็เอาบูเซอร์
ไม่ไม่ถึงตอนนี้กูยังไม่มีบุยเซอร์ในนี้
ทำเค้นไง
เซตแกะอีลาอีครับกูหยิบมัดออฟโปเกสมา เซตแกะอีลาอีคืออะไรที่อะไรวะเนี่ย อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปตัด มึงไม่พิมพ์ซิกไปเลยไหลเฮียมีสอง trait อะ ไม่
บุยเซอร์หรอบุยเซอร์เวลสี่คือใครวะไอ้สี่บาท
ผมเวลแปดด่านนู่นห้าหนึ่ง อืมหมอนี่
ผมคิดไม่ออกใครคือบุยเซอร์สี่บาท
นี่ไม่เฮ้ยนี่ไงก็กากัดปะเพราะว่ากากัดได้ กากัดมีทั้งบุยเซอร์มีทั้งสเปล วีเวอร์ โอ้ลูลูหกตัว ลูลูหกตัวแล้ว
ฮะ
แค่ความจริง จิ๋งกะนิงกะนิงกะนิงกะจิ๋งกะนิงกะนิง เฮ้ยผมไม่เจอใครซวยว่ะแซกไงพี่ยังไม่เจอหรือกูโลข้ามไปแล้ว นี่ตัวแบกจะมีสองตัวลูลูกับเอ็มเอฟ ผมต้องการไคสาไคสาแทนเซราฟีนได้นะครับแล้วก็กากัตแทน แทนแทนนามิ Traits หนึ่งหน้าว่ะเรากำลังเปิด Traits หน้าสองครับตอนนี้ ผมกำลังเปิดหน้าสองอุ้ยดุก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  ผมต้องการ สามดาวไวๆ เราขาดอีกแค่ตัวเดียว อืมอันนี้ อันนี้มันเป็นอะไรนะแดดกับดิส เอสมา ไข่นี้ไข่นี้ซื้อเอส นี้ แซกมา นี้นี้ นี้แทนนี้ มี spell มี spell แต่ไม่มี เค ดี เอ อ่าไม่เป็นไร ยืนง่ายกว่าจริงๆมี เค ดี เอ ได้ก็คือลงอันนี้มันต้องเป็นไคสา ฉันขายนี้ เอส สองตัวอืม ถ้า เอส สองตัวก็ไม่ไม่ไม่ติด เค ดี เอ ป่ะ ขายมาซื้อ เอส แต่ว่าเซตมันดีอ่ะเซตมันได้โมเชอร์กับนาด้วยอ่ะ อย่าแพ้เขานะ
อย่าเอาเมืองฉันไป
เพราะฉันอมอยู่ ดูลูกผมขัดแค่หนึ่ง นี้แค่นี้นี้ขาย ใครสะเอ้ยเนี่ยลูลูมาแล้วโอเคเบนซ์ไม่ว่างผมขออนุญาตขายบาทไปก่อน ปึ๊บปึ๊บลูลูสามให้มันจบจบ ใครสะผมไปไหนวะ เอ้ยมาแล้วเซตสองดาว ใครสะแทน แทนนาไปก่อน โอเคเนี่ยเราได้ละเชียเปิดสองหน้าละ ผมเปิดสองหน้าละตึงปะนี่ตึงเทรดตึงมาก เทรดผมตึงมากแล้วลูกผมสามตรงนี้เชียปื้มคอมพี่โหดโคตร โหดอย่างโคตร อุ้ยซิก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 เราจะได้อีก trait หนึ่งได้แดเซอร์หยิบซิกได้นะนะถ้าใครไม่หยิบมันไม่มีคนหยิบซิกจริงๆเหรอเอ่อผมหาของให้
ซิกมันกากไง
ให้มิดฟอร์จูนอะไรนะ
ซิกมันกากบูบัฟมันไม่ใช่ damage
อันนี้ขยี้ทุกวัน อืมเวลเวลเวลหน้าต้องเติมแดเซเลอร์ไม่เติมจริงก็เติมนาก็ได้นะตอนนี้เราไม่มี โมเชอร์ I don't have โมเชอร์
อัปปิ้งนักขยี้
พิมพ์นักขยวย
อุ๊ย
อืมหรือเวลหน้าผมอยากลงนาคือลงนามันได้โมเชอร์แล้วก็ได้ซูเปอร์แฟนทำให้ลูลูแต่ก็ดูไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะผมว่าลงแดแดเซเลอร์เซเลอร์น่าจะดีสุด ถ้าถ้าถามผมนะผมให้แดเซเลอร์ว่ะ ผมซื้อแด สเลอร์ไว้ มันซูเปอร์แฟนสี่กับสามมันไม่ได้ ต่างอะไรขนาดนั้นนะ เดซเลอร์เอามาลด damage ศัตรูดีกว่า เฮียลูลู damage เจ็ดพันห้าเออตั้งแต่เรา roll มาผมไม่เจอเอ็กโคเพิ่มเลยใช่ไหม ผมต้องบาทสาม เอ็ม เอฟ สาม เอ็กโคสามยิงคอนเราอะ สวยสวย เนี่ยเอ็กโคมาแล้ว เอ่อกากูดขายกากูดออกไป อืม ลิเลียกูยังไม่สองดาวเนี่ย <laughs> อีฉันก็เพิ่งเห็นว่าลิเลียอีฉันยังไม่สองดาวอะไรนะปื้ม
ฮะเดี๋ยวนะ พี่เวลอะไร
เวลเจ็ด
น่ารักดีนี่
ซื้อมาตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ย
ลืมมอง
ลิเลียเคนเนนพี่อะดาวเดียวปื้ม ไม่ได้ลืมหรอกมันโลไม่เจอ
พี่ติดแล้วต้นหนึ่งบาทโล
เอาหน่อยลูลูเอาหน่อย เอาหน่อยเออ เออเอาหน่อย เออ อีกลูลูอีก ที เอฟ Sniper Force เออ โยกหน้ามาเป็น member หน่อยเอาหน่อย ผมเป็นเที่ยวนะครับสิบสามเดือนอย่าลืมเดือนสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเดือนด้วยนะคะ ไอ้ปื้มก็ไม่ห้ามอ่ะ
ผมก็อยากสนับสนุนพี่อ่ะจะห้ามทำไมอ่ะ ผมก็อยากให้คนเขาซับพี่ตามที่พี่บอกอ่ะสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบอ่ะ
และของกูทั้งนั้นที่มึงพูด
ทำไมอ่ะ ไม่รู้แย่ง
โอเค Traits เราสองหน้านะครับนี่ตึงๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด Traits ไอ้ปื้มตึงมากสิบเอ็ด Traits
พี่เอาไปทำไมเยอะแยะ
<laughs> ไปถวายวัดเลย
อืมถวายสังฆทาน
สิบเอ็ด Traits ตึงๆกันเลยครับพี่ชายอุ้ยอีลาวอีลาวแทนใครได้อะไม่ได้เนาะหรือเอ้ยจริงๆแทนเซตได้นี่หว่าซื้อไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยแต่เซตผมกำลังจะสามดาวแล้วเลย อืมผมต้องการ เอ็ม เอฟ อะ สวยเซตสาม ตึงสัตว์บอกเลย ตึง ตึง พี่โตดอย่างคึงปื้ม พี่โตดปื้มพี่โตดมาก โตดอะไรโตดอะไร
ชีโต๊ด
โตดเหม็นไอ้เหี้ยมือมาปิดด้วยนะอะไรอะปื้ม นักเปิด Traits น้อง อุ้ยลูลูลูเชียนว่ะ ผมเวลก้าด้วยด้วยเหรอ นั่นแหละนั่นคือคำถาม เอ็ม เอฟ สามครับน้อง แล้วโต้เดี๋ยวนี้ผมโต้นะคนดูโต้
โต๊ดเหม็นเลย
แล้วก็เอาของกูไปเล่นไง
ยืมหน่อย ขอยืมหน่อยช่วงนี้ขอยืมหน่อยสมองตื้อ
<laughs> ปื้มก็เอาของผมไปเล่นไงโต้เหม็นนะ ผมเวลเก้ายังไงอ่ะมันก็มันอีกกี่ turn เวลเก้าวะเวลเก้าเติมอีก Jazz หนึ่งอ่ะตึงมากเลยนะ สาม Jazz อ่ะ เรามีเซตเอาเซตตายไปแล้วอ๋อโดนเคลียร์หน้า
เศษเหม็นเอ้ย
นี่ไงคีหน้า true damage ก็ไม่ไหวผม ไม่ไหวผม trade ผมเยอะโคตรโคตรตึงบึ้ม
โตดเหม็นกันเลยทีเดียว
โคตรตึงบึ้มโคตรตึงบอก เฮ้ยตั้งแต่ผมหยิบคูแพ็กมาผมยังไม่ตายเลยนี่หว่าเอ้ยยังยังไม่แพ้เลย เพราะถ้าแพ้ก็คือ โคตรเจ็บ ถ้าพี่แพ้พี่จะโคตรอย่างเจ็บ
เออว่ะ
พี่จะเจ็บอย่างโคตร
เจ็บแบบว่า เจ็บแบบจัดหนักอะ
เจ็บแบบแทบปางตายอ่ะยังมีคนพลิก
โตดเหม็นกันเลยทีเดียว
มีคนพลิกสองดาวไปแล้ว Jazz กี่เปอร์มันดูได้ด้วยเหรอ ดูยังไงอ๋อนี่ไงโบนัส สิบหกเปอร์เซ็นต์ โบนัสความเสียหาย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีเลือด สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสความเสียหายเพิ่มอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไป เออเคิร์ดคาววีพูดผิดใช่ไหม ไป แม่งแพ้ไม่ได้อะแพ้คือแบบ แทบตาย ผมพูดงี้นะถ้าผมแพ้ก็คือผมแบบปางตายอะแบบ กระอักเลือดอะถ้าด่านหกพี่แพ้สองรอบน่าจะตายเลยเออ ไม่ต้องด่านหกหรอกผมว่าด่านห้าสองรอบก็น่าจะตายเลยมันเจ็บคูณสองอะ อ่าหมัดหมัดเซตปะเอ้ยมันเป็นชิ้นใหญ่นี่หว่ารอบนี้ เอ็ม เอฟ เราเหลืออะไรวะเหลือคิผมว่าเอาไอ้นี่ให้เซตด้วยกันเนี่ยเนี่ยซิลฟาสฮาร์ดแม่ก็วอร์ม็อกถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ของแทงที่พูดมาก็คีครับโอเคได้ซิลฟาสฮาร์ด ไม่ได้อะไรสักอย่างที่กูพูดเย็ดแม่ เอาคีมาคีให้ เอ็ม เอฟ ผมเจ็บอย่างโคตรลิเลียสองดาวไปแล้ว เอ็กโคอีกตัว เอ็กโคขาดสามครับที่สองเวลสิบมันเอาเวลอัพมาไงมันจะมีเวลสิบได้ไงเฮียเวลอัพมาฮัลโหล เอาเวลอัพมาไม่ขึ้นเวลสิบก็ไม่ต้องเล่น
อ้าว
<laughs> เอาอะไรอะ
ปกติผมเวลเจ็ด
โอเค ตายไปน้อง นี่ไง เฮ้ยทำไมไม่ตาย Final Reserve เฮียมัน มัน Final Reserve มันดูหมอนี่หมอนี่ได้ตังค์อีกกี่บาทเนี่ยห้าสิบบาทมาโลใหม่หนีตายอีกรอบ เอ่อบาทผมต้องขายขายขายลัก ปลาขาดตัวเดียวอะ ที่หาไม่เจอ อีกโลนึงเอ็กโคขาดสามเนโกะขาดสามบัตรขาดหนึ่งคนนี้เฮดไลน์ลูเชียนมีใครไหวเราวะตอนนี้ไม่มีใครไหวเรานะครับเพราะเรา trade เราตึงทำไมถึงไม่ขึ้นเวลลง Jazz ฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวตั้งใจเล่นก่อนตั้งใจเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกลับมาชกนะครับ มา ลูแคท อือ เอ้ยคีน่าฆ่าคีน่าก่อน คีน่าตายคีน่าตายอืมเฮกสามตัว ไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวผม เมื่อกี้คุณถามว่าอะไรนะครับ มาผมมาละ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 
แต่เขามาเข้าส่งว่ะ
ผมมาละ ผมมาละ ผมมาละผมมาละเมื่อกี้คุณถามว่าอะไรนะครับ คุณถามว่าอะไรนะครับ ทำไม พี่ไม่ขึ้นเลเวลเติม Jazz หรอครับกูคลิกได้ไหมอ่ะ เนี่ย กูคลิกได้ไหมอ่ะเนี่ยอะไร อะไร
พี่มีเลือดร้อยเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงไหวไหมเนี่ย ไหวเปล่า
มันเอาโปรเกรสมันมันอัพเวลไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมึงไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ไปนอนนะครับ ขอร้องจะถามมาได้
ทำไมพี่ไม่อัพเวลอ่ะ
แป๊บนึงโลอยู่ กลัวตายเหี้ย
ผมเป็นคนดูไง ก็เขาอยากรู้ไงว่าเออก็ไม่ได้นี่หว่า
ว่าทำไมพี่ไม่อัพเวลเหรอ
ก็บอกว่าถามว่าลง Jazz ด้วยนี่หว่าเออวะเข้าข้างไม่ได้วะเฮ้ย
อีสัส จะถามมาได้ทำไมไม่อัพเลเวล ลูกกระตาอยู่ที่ตาตุ่มหรือเปล่าครับเมื่อกี้นี้โทษที
ก็บอกถึงทีมอื่นหรือเปล่าทำไมเขาไม่ยอมเอาเวลลง Jazz
อ่าผมให้ต้านเวทเซตเพราะว่าเอ็กโคมันไม่ยอมสามดาวนะ เอาเซตมายื้ออะ เดี๋ยวสามคนสุดท้าย สามคนสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยที่มันติดที่นี่นานมากเลยบิ๊กแข้งอ่ะ อุ้ยอุ้ยฮะ ฮะ ลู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 โอ้ ชนะปื้มพี่ชนะพี่ชนะ
กีซะนึกว่าแพ้
บาทสาม
ผมว่า ผมว่าต้องมีคนดูสักคนอะมานั่งทำช็อตรวม NaKaMa ต่อยคนดูแล้ว
เอ็กขาดหนึ่งเอ็กขาดหนึ่งครับ
ไม่น่าจะลงช็อตได้
เฮ้ยแค่เอ็กขาดหนึ่งคนดูเอ็กโคขาดหนึ่ง เฮ้ยผมจะเวลเก้าได้เหรอผมอยากเวลเก้าอ่ะ <laughs> เฮ้ยพี่จะเวลเก้าจากมันออฟโปเกสแบบปื้มยื้อยาว
เชี่ย ทำได้ด้วยเหรอวะ
ๆยื้อยื้อกันมันๆอ่ะ
อาเมนนี้เขาทำกันได้ด้วยเหรอวะ
นั่นน่ะดิ
มัน เป็นไปไม่ได้
มันด่านหกสองแล้วไม่จบเกมเมื่อกี้อ่ะ
อ๋ออ่าถ้าถ้าหกสองปกติพี่ ปกติพี่เล่นถึงเก้าสามไม่ใช่เหรอ
ปื้มมันตลกแบบนึงไอ้คีน่านี่ไม่เคยสู้เราได้นะลุมคีน่าคีน่าตาย
ฮะ
เอ้ยผมเจอคนนี้ไหมถ้าเจอคนนี้ double kill นะ เอ่อ ไม่ใช่ดิ คนนี้ตาย double kill ครับ ทำไมพี่ไม่ขึ้นเลเวลเก้าเติม Jazz หรอครับ
ก็กูชนะก่อนไงอ้าว ไม่เขาอาจจะลืมสังเกต
โอ้โห
augment หรือเปล่าพี่
นี่เฮีย
ก็เลยแบบอยากให้พี่อธิบายไง พี่จะได้อธิบาย augment ด้วยไง
แล้วกูก็ขึ้น เก้าไปเลยหือหือ หือไม่เงย
ทำไมพี่ไม่ลง Jazz ล่ะครับ ไหนๆพี่ก็ขึ้นเก้าเลยพี่ก็ต้องลง Jazz ดิวะ
มีใครไหวสักคนไอ้คนดูโดนจกทุกวัน
ผมว่าคนดูชอบ
ก็ Traits พี่ตึงมากปื้ม
Jazz นี่คือมันขึ้นอยู่กับ Traits เยอะๆเลยเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่าผมเล่นไม่ได้สักที
ผมเปิดกี่หน้าผมเปิดกี่หน้าบอก
ผมเปิดแค่สอง Traits เองอะ
<laughs>
ล่าล่าสุดผมเล่นผมเปิดแค่ Traits เดียวอะ
เปิดแค่ Jazz เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ ผมเปิดเอ่อ
ไม่ใช่นะ
อี ดี เอ็ม อย่างเดียว อี ดี เอ็ม ห้า แต่ในกระดานมีแปดตัว
ชื่อคลิปว่า Jazz ที่เปิด Traits ถึง 2 หน้าเยอะ Traits Traits ผมเยอะมากอะเมื่อกี้แบบขึ้นหน้าสองอะก็อันนี้เป็นเป็น the best Traits ที่สุดแล้วนะครับเท่าเท่าที่ทำได้นะครับก็คือทุกทุกทุกอย่างเชื่อมกันอย่างละสอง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 หมดเลยนะก็เริ่มก็จะมีแค่อันที่เยอะสุดจะมีแค่ Superfan กับเจ้ากับเอ่อ Spellweaver ใช่ไหมครับไม่แต่จริง Spellweaver มันก็นับว่าเปิดแค่ขั้นแรกอะทุกเรียกว่าทุกอย่างเปิดขั้นแรกหมดเลยแล้วกัน Superfan สาม Spellweaver สาม Hyperpop สอง Big Shot สอง Bruiser สอง Mosher ไม่มีใช่ไหม Dazzler สอง Sentinel สอง Guardian สอง Bruiser สองเออพูดไปแล้วเออนั่นแหละเออทุกอย่างอย่างละสอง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 โคตรตึงนี่ก็ว่าตึงอย่างโคตรแต่ขึ้นเวลเก้าไม่ได้นะครับ โทษทีโทษที โทษที
เนี่ยเราก็ชอบต่อยคนดูอ่ะ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยว่ะ เอาอีกพี่ ผมรับไม่ได้ว่ะ เยอะๆเลย เยอะๆเยอะ
เฮ้ยมันสู้ได้หมดเลยคนดูเลยผมสู้เซราฟีนสามดาวได้ ผมสู้ true damage เคียนาได้คือมันแรงจัดอะมันแรงจาก Jazz ขี้เคีย แล้วเราสามดาวตัวหน้าหนึ่งตัวตัวหลังสามตัวเงี้ยแล้วไอ้พวกไอ้พวก true damage มันปิดปิดไม่ทันเว้ยตัวละครเราเยอะด้วยเคิร์สคาวอะเหมือนเหมือนที่ผมเคยบอกไง true damage มันแรงใช่ไหมแต่ว่าข้อเสียคือ อ่ามันไม่มีแท้งแล้วถ้ายิ่งตัวละครเราเยอะเขาก็จะปิดเราช้าเออตัวละครเราเยอะ
จะเยอะมากขึ้นนะถ้าพี่ขึ้นเวลเก้า
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับ หรืออยากสนุกต่อก็เพียงจิ้มคลิปถัดไปได้เลย